สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทาง Facebook และทาง YouTube ที่เคารพรักครับ อยู่กับผมจักรินรถมือสอง วันนี้ผมอยู่ที่พิษณุโลกครับผมตำบลท่าทองนะครับ ก็มาถึงเพิ่งมาถึงนะครับผมวันนี้นัดลูกค้านัดอยู่ที่โลตัสนะครับ มาไกลครับวันนี้ครับผม ตัวนี้เป็น 1.8 นะครับ ก็เดินทางมาจากสุรินทร์นะครับผม มาที่พิษณุโลกนี่เป็นตัวจังหวัดเลยนะครับผมในตัวจังหวัดพิษณุโลกเลยนะครับ ก็ขากลับก็จะนั่งรถทัวร์นะครับผม ก็เป็นคันที่3นะครับ ถ้าลูกค้าจะซื้อก็คือเป็นคันที่3นะฮะ ท่านซื้อคันนี้จะเป็นคันที่3ของผมเลยนะครับผมก็ ตัวหน้ากากจะเป็นตัว TRD นะครับเครื่อง 1.8 แท้นะครับผมเกียร์นิ่มมากนะคันนี้นะครับช่วงล่างแน่นเกียร์นิ่มแอร์เย็นแอร์หนาวเลยคันนี้ รถสวดรถคันนี้นะครับผมก็เป็นรถมือเดียวนะครับ ไม่ 200,000 กว่าโลนะครับวันนี้ รถคือเขาไม่ค่อยได้รับจ้างนะครับส่วนมากจะเป็นจอดมากกว่า นะครับเป็นรถใช้มือเป็นรถผู้หญิงใช้นะผู้หญิงขับนะครับ ก็รถ2ระบบนะครับผมก็คือเป็นน้ำมันกับLPG นะครับสองระบบนะครับรถปี56นะครับมีประกันชั้น3ด้วยนะครับวันนี้ นะครับมีประกันชั้น3ให้ด้วยนะครับผม <coughs> ฝากเป็นกำลังใจนะครับพี่น้องทุกท่านด้วยนะครับผมนะฮะ ถอดกุญแจก่อนนะครับกลัวมันล็อกนะครับผม ตอนนี้รอ นะครับ ลูกค้ามาอยู่นะครับผมเพราะว่าลูกค้าอยู่แถวๆนี้แหละนะครับเพราะว่าติดธุระอยู่นิดนึงนะครับผม ก็ให้เดินเล่น รับแอร์เย็นก่อนนะครับว่างั้น <laughs> เป็นคันที่3นะครับผม ที่ลูกค้าท่านนี้นะครับ ท่านที่ซื้อกับผมนะครับ โลตัสนะครับผม พิษณุโลกโลตัสท่าสว่างนะครับ บรรยากาศนะครับ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผม ก็คงจะได้นั่งรถนครแชร์กลับบ้านนะครับวันนี้ ก็ราคานี้ก็มีมาบ่อยๆอยู่นะครับแต่เราต้องคัดนิดหนึ่งนะครับผมเพราะว่า รถพวกนี้ต้องคัดนิดหนึ่งนะครับ ขับดีมากนะขึ้นเขาเนี่ยวับๆเลยคันนี้นะครับผม ยางก็ใช้ได้อีกนานอยู่นะครับผมยางยังลึกหน้ายางใช้ได้อีกเป็นปีเลยถ้าไม่เหยียบตะปูก่อนนะครับ ใช้ได้ยาวคันนี้ ถังมีอายุอีกนานเลยนะคันนี้ ครับดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับผม ขอบคุณครับ